ยอมพูดแล้วเบลล่าหลังเจอถามเรื่องหนุ่มคนใหม่ทำคนทั้งงานแห่ถูกใจยิ้มหน้าบาน เมื่อวันที่ สามสิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมา ได้มาเจอนางเอกสาวสุดสวย เบลล่า ราณี ที่มาร่วมงาน Surprisingly Bazaar Event ในฐานะ Ambassador คนแรก เจ้าตัวก็ได้เปิดใจพูดคุยกับสื่อมวลชนในหลากหลายเรื่อง แต่เรื่องที่ชัดเจนที่สุดก็คงไม่พ้นเรื่องของหัวใจ หลังจากกลับโสดอีกครั้งได้พักใหญ่ โดยเจ้าตัวได้เล่าว่า ตอนนี้ชินกับการเป็นสาวโสดและโอเคมาก เหมือนกลายเป็นเรื่องรองไปแล้ว เพราะทุกอย่างมันโอเคแล้ว แต่บรรดาเพื่อนๆก็มีแนะนำหนุ่มๆให้ แต่ยังไม่มีเวลาคงต้องรอไปก่อน ซึ่งเบลล่าได้บอกเพื่อนไปว่า ขนาดเรายังไม่เจอกันเลย นับประสาอะไรกับใคร ตอนนี้ก็เลยรอก่อน แต่เพื่อนก็ไม่ได้เร่งรัดเรา เพราะเห็นว่าเราดูโอเคด้วย มีความสุขด้วย ไม่อยากให้เราเครียดหรือกังวลกับเรื่องอื่น